พี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะ วันนี้ดายาวยายดาวจะมาทำอันนี้นะคะ ข้าวเหนียวจากปีใหม่ที่เหลือค่ะ อันนี้คือข้าวเหนียว ที่บดละเอียดแล้ว แล้วก็อ่าเอามาแบบ อ่าเป็นชิ้นแล้วเนาะค่ะเนาะ โอ้ยคุณย่ามัดมาให้แบบดีมากเลยค่ะ ขอเวลาแกะแป๊บหนึ่งนะคะ เรามาปิ้ง ปิ้งกินกับโชยุหรือว่า อ่าเอามากินกับซือยุ ก็อร่อยค่ะ ปิ้งแล้วเขาจะพองนะคะ ก็จะหอมอร่อยค่ะห่อสาหร่ายกิน แต่มันมีเยอะค่ะพี่น้องจ๋าถ้าไม่รีบกินเดี๋ยวจะขึ้นราเนาะค่ะเนาะยายดาววันนี้จะเอามาต้มใส่อ่าข้าวเหนียวแดงค่ะ แต่ว่าเราต้องตัดก่อนจ้ะพี่น้องจ๋า เพราะว่าเขาแข็งแล้ว หากว่าเป็นแบบสดๆเลยที่เขาอ่าพอปั่นเสร็จ พอปั่นบดละเอียดเสร็จแล้วเราก็สามารถเอามาบีบทำเป็นรูปอ่าได้หลายรูปเลยนะคะ เอามาทำเป็นบัวลอยก็ได้อะไรก็ได้ค่ะ แต่ว่าอันนี้คือมันแข็งแล้วยายดาวต้องตัดค่ะ เดี๋ยวเราจะตัดกันเลยค่ะ จะเอาอ่าชิ้นใหญ่หรือชิ้นเล็กดี เดี๋ยวเราเอาหั่นนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเขาก็จะแข็งนะคะ ต้องกดค่ะ ข้าวเหนียวชนิดนี้ที่บดละเอียดเนี่ย ถ้าเราทานไม่ดีก็จะติดคอเราได้นะคะ คนญี่ปุ่นนี่ ติดคอ แล้วก็เสียชีวิตมาหลายคนแล้วค่ะ ต้องระวังนะคะ เพราะว่าเขาจะเหนียวมากค่ะ ยายดาวก็เอาชิ้นเล็กๆเนาะ แต่เอาชิ้นใหญ่กว่านี้ก็ได้นะจันเนาะ เอาชิ้นขนาดนี้ก็โอเค เดี๋ยวเรากินระวังเอาเนาะค่ะเนาะนี่ เดี๋ยวยายดาวจะเก็บเอาไว้ทำบัวลอยด้วยค่ะ ยายดาวก็จะใส่อันนี้ไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนหั่นเสร็จแล้วนะคะเนาะ นี่ค่ะยายดาวก็จะเอาแค่นี้พอค่ะ เดี๋ยวที่เหลือนี่เดี๋ยวยายดาวจะเก็บเอาไว้ทำบัวลอยค่ะ เอาอีกชิ้นหนึ่ง นี่ เดี๋ยวเราก็จะเทถั่วเหลืองใส่หม้อกันค่ะ ไม่ใช่ถั่วเหลืองค่ะ ถั่วแดง นี่ค่ะ ถั่วแดงของเรา ยายดาวจะไม่เน้นถั่วแดงเยอะนะคะ ยายดาวจะเน้นข้าวเหนียว อ่า ข้าวเหนียวเยอะค่ะ ซื้อสองห่อ เราจะใส่น้ำ ถ้าความหวานไม่พอเราก็ใส่น้ำตาลค่ะ แบบบดละเอียดยายดาวก็ไม่ชอบนะคะ ยายดาวชอบแบบนี้ค่ะ แบบเป็นเม็ดเนาะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำลงไปค่ะ ก็อ่า ใส่ถุงไปเลยนะคะเนาะ นี่ค่ะ ใส่น้ำลงไปเลย เปิดไฟแล้วนะคะ เดี๋ยวปิดตัวดูดก่อนนะคะเนาะ มันดังตัวดูดค่ะ มิเชียงอาเร นี่แล้วก็ใส่น้ำลงไปเลยค่ะ อ่า เป็นชนิด ที่บดละเอียดยายดาวก็มีค่ะ
ダラダラしてるよ。ダラダラしてるよ、お口が。
นี่นะคะ เราก็จะคนค่ะ เปิดไฟช่วยอีกดวงหนึ่งเนาะ ถ้ามันขาดความหวานเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ แต่ถั่วเราเอาแค่นี้พอค่ะ เราจะเน้นกินข้าวเหนียว
電話。
เกลี่ย เกลี่ยให้เขาแตกตัว
ข้อยก็電話。
พี่น้องจ๋าถั่วที่เราซื้อมามันไม่มีรสหวานเลยค่ะเดี๋ยวเราคิดว่าเขาจะมีรสหวานอยู่ในตัวเล็กน้อยนะคะ เจดาวจะมาเพิ่มถั่ว แบบบดละเอียดค่ะอันนี้เขาจะมีความหวานนะคะแต่เราจะใส่ไปนิดไปเล็กน้อยค่ะ เราจะไม่ใส่เยอะนะคะ พอให้น้ำเขานัวค่ะ พอให้นัวนัวนะคะเนาะ เอาสักสองช้อนพอค่ะ นี่แค่นี้พอค่ะ ป๊าป๊าเก็บให้มาม่าหน่อยชอบตัวที่มาเลยจากเก็บ
うん。
食べるไหมちょっとだけスプーン取るนี่โอเคแล้วค่ะเราก็จะเกลี่ยเข้าหน่อยนะคะ เขาจะจับตัวกันค่ะ ปกติข้าวเหนียวที่เขาปั่นเสร็จใหม่ๆเนาะที่เขาบดใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะมาบีบบีบอันนี้แล้วก็ใส่เลยค่ะเป็นลูกๆลูกๆใส่เลยค่ะแต่ข้าวเหนียวของเรามันแข็งแล้วมันทำไม่ได้ค่ะ เราก็จะมาชิมความหวานกันนะคะ ขาดความหวานค่ะใส่น้ำตาลลงไปเลยตามใจชอบค่ะ เราจะใส่น้ำตาล กรวดแดงนะคะโอ้ ยายดาวจะไม่กินหวานนะคะ หวานเจี๊ยบไม่เอาค่ะเอาหวานแบบกระด้มกระแดมค่ะ อืม ชิมความหวานอีกครั้งค่ะ โอเคได้เลยเอาอีกนิดหน่อยอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งนิดเดียวนิดเดียวเท่านั้น โอเคเลย
กินข้าวหวาน
โอเค เดี๋ยวเราก็จะใส่ข้าวเหนียวลงเลยค่ะ นี่นะคะข้าวเหนียวของเราค่ะ ใส่ลงไปเลย ข้าวเหนียวนี่จะใช้เทศกาลปีใหม่นะคะของคนญี่ปุ่นค่ะ ขายตามซุปเปอร์ก็มีค่ะที่เขาจะใส่แพ็คขายแต่ว่า เราหุงเองแล้วก็ปั่น บดละเอียดเองจะอร่อยกว่ากันค่ะจะสดจะใหม่จะหอมกว่านะคะ เดี๋ยวที่เหลือยายดาวก็จะเก็บเอาไว้ทำบัวลอยค่ะ ทำบัวลอยไข่หวาน กันเนาะ ชุดหลัง ข้าวเหนียวก็ใกล้ใกล้แล้วค่ะข้าวเหนียวก็ใกล้ๆจะนิ่มแล้วค่ะ ข้าวเหนียวนี่สามารถเอาไปใส่หม้อไฟทานได้นะคะ จะนิ่ม หวานชื่นใจค่ะ ไม่ได้หวานปี๊ดนะคะ เนี่ยข้าวเหนียวก็เริ่มจะพองๆแล้วค่ะพี่น้องจ๋าเนี่ย <coughs> ยายดาวจะชอบกินข้าวเหนียวเยอะมากเลยค่ะถ้าเราอ่ากินข้าวเหนียวหมดเราน้ำมันยังไม่หมดเราสามารถใส่ข้าวเหนียวอีกก็ได้ค่ะ เดี๋ยวยายดาวจะลองชิมข้าวเหนียวดูนะคะว่าเขาสุกหรือยังค่ะ แต่ยายดาวว่าเขาสุกแล้วล่ะ เพราะว่าเขานิ่มเลยค่ะ นิ่ม อืม ได้แล้วค่ะ โอเค คลิปนี้ยายดาวก็ต้องขอจบไว้แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ